สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับ มีงัวโคมแม่ลูกครับเป็นงัวใส่ใหญ่ครับเป็นงัวนาเลี้ยงครับหนาเป็นหนาครับคุณครับลูกสาวครับ ลูกสาววัย3 เดือนครับเป็นลูกวิโก้2 ล้านครับพี่น้องครับเพิ่งได้3 เดือนครับ รับรองว่าหนาทั้งแม่ทั้งลูกครับโคมนี่ครับสดแห้งครับ แม่ถ่ายสูง140บวกครับพี่น้องครับ น้ำตาไหลแล้วครับแม่ครับ น้ำตาไหลแล้วครับคิดฮอดหมู่ครับไปแยกจากหมู่มามึงหันนี่ครับ แม่สดครับเพิ่งได้ลูก2 ตัวครับแม่ครับ หนาหนาอ้วนๆครับอ่างใหญ่ๆครับ ลำยาวๆครับโอ้ยหนาแห้งครับ โดยเฉพาะลูกสาวเด้อครับเด้อวีโก้2 ล้านครับวัย3 เดือนครับ พอดีเฮ็ดเขาครับพี่น้องครับซ้ำนี้ครับลูกวีโก้2 ล้านครับ โอ้ยหลังแตกผ่าหญ้าเลยครับ หนาแห้งครับโคมนี่ครับเปิดไว้45,000เท่านั้นครับพี่น้องครับ สนใจโทรด่วนเด้อครับเด้อโคมนี่ครับหนาเลี้ยงครับ กินเก่งครับ หนาอ้วนครับ45,000ครับพี่น้องครับราคาโอ้ยหนาเลี้ยงแห้งครับโคมนี่ครับ พี่น้องเห็นแล้วก็ฟ้าวตัดสินใจโทรหาบ่าวตึ๋งด่วนเลยครับโคมนี่ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์เด้อครับเด้อ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ครับงัวอยู่บ้านนาหว้าครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ เบิ่งลูกสาวครับงามแห้งครับ โอ้ยออกคอกแล้วตัวหนึ่งครับ เบิ่งลูกสาวครับ นี่ครับลูกสาววีโก้2 ล้านครับพี่น้องครับ งัวหน่อยออกคอกครับตัวนี้ออกคอกครับ โดดออกมาหยัง45,000ครับโคมนี้ครับใครสนใจก็โทรด่วนครับงัวสดครับ ใหญ่ๆสดๆเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในคอกครับ พี่ครับพี่น้องครับใหญ่ครับใหญ่ครับ45,000ครับเปล่าตัดสินใจด่วนนะครับเด้อ ส่งฟรี200 โลครับ โอ้ยลูกสาวเอาไปเฮ็ดเขาเนี่ยครับพี่น้องครับลูกวีโก้2 ล้านครับ ต่างย่านๆครับพี่น้องครับ จมูกสีดำนะคะติดโบสครับแม่ครับหนาครับ รับประกันความหนาครับความหนาครับอ้างดีครับโคมนี้ครับ คุณครับลูกสาวครับวัย3 เดือนครับพี่น้องครับ หลังแตกผ้าหญ้าเลยครับ45,000ครับพี่น้องครับสนใจโทรด่วนครับเบิ่งครับลูกสาวครับ อู้ยต่างข้อครับ หน้าก็งามครับพี่น้องครับเฮ็ดเขานี่อุ้ยสวยเด้อครับงัวหน่อยตัวนี้ครับ ไป ไปทางพุทธ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับอยู่บ้านนาหว้าครับ อำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่กับของงัวบ่าวตึ๋งครับ งามครับโคมนี้ครับสุดยอดครับ45,000ครับน่าสนใจครับ ใหญ่หนาลึกครับอ่างดีโพนดีครับ ไป อุ้ยเหลี่ยมโตก็ดีครับโคมนี้ครับน่าสนใจครับ พี่น้องทางไกลทางไกลก็โทรหาบ่าวตึ๋งนะครับเด้อโคมนี้ครับหนาครับ โพนดีดีครับแม่พันขึ้นนะครับแม่ครับลูกเพิ่งได้3 เดือนครับเป็นลูกวีโก้2 ล้านครับ เดี๋ยวพาเอาออกไปเบื้องนอกคอกครับอันนี้ครับ เพครับออกมานอกคอกแห่งใหญ่ครับพี่น้องครับ โอ้ยสูงเถอเลอเลยครับ สนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับโคมนี้ครับ เด็ดแห้งครับโคมนี้ครับ ไปมาของใหญ่ครับราคาถือครับของใหญ่ราคาถือหนังหนาๆแนวนี้ครับ ตัวนี้บ่แม่นนะครับ หมูเพิ่นมาเล่นนำครับ โอ้ยลูกสาวครับพี่น้องครับสุดยอดครับ45,000ครับ สนใจโทรด่วนครับโทรหาบ่าวตึงด่วนเลยครับโคมนี้ครับ แบบหนาครับพี่น้องครับแบบหนาครับ นมซีเต่าครับน้ำนมแม่ดีแห้งครับ เพศสีดำๆครับโกกหางใหญ่ๆครับ โอ้ยอุ่นซ่อนลูกสาวคนนี้ครับ ฮดตูอยู่ครับ อ้าว เอาหยอกกันแล้วครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ โคมนี้ครับ45,000ครับส่งฟรี200 โลครับ ลูกสาวครับวีโก้2 ล้านครับ ย่นย่นครับ ย่นย่นไทยหน้าหนาครับ โคนหางใหญ่ๆครับ เบิ่งรายละเอียดหลายๆครับพี่น้องครับ ของดีราคาถูกครับ ได้ความใหญ่ความหนาความสดครับ โอ้ลูกสาวเพิ่นหน้าครับงามแห้งครับ หนาๆยุ่นๆครับ ปูนครับปูนครับปูนครับ ลำยาวๆครับ ถ่ายบานเปิ้งครึ่งครับพี่น้องครับสนใจโทรมาครับโคมนี่ครับ45,000ครับบ่าวตึงส่งให้200โลครับฟรีครับ สนใจโทรด่วนครับสวัสดีครับผม